สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับบรรยากาศริมชายหาดนะคะ จึงได้ยินเสียงน้ำทะเลอย่างชัดเจนเลยนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามกันที่ว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ สามารถมาเที่ยวทะเลได้หรือไม่ แล้วจะมีวิธีการดูแลตนเองอย่างไรนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ในช่วงอายุครรภ์น้อยๆ ถ้าจะเดินทางไกลนะคะ ยิ่งถ้าต้องนั่งเรือนะคะ เพื่อข้ามมาอีกเกาะหนึ่งหรือต้องนั่งรถเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมง แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าในช่วงอายุครรภ์ดังกล่าวเนี่ยการฝังตัวของทารกในครรภ์ถ้าเกิดว่าได้รับการกระทบกระเทือน ก็มีโอกาสเกิดภาวะเลือดออกทางช่องคลอดได้นั่นเองค่ะ แต่ถ้าอายุครรภ์เข้าสู่ไตรมาสที่ 2 แล้วนะคะ ถ้าคุณแม่ต้องการเดินทาง ก็ต้องเน้นความระมัดระวังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าขณะเดินทางนะคะ อย่างเช่นการนั่งเรือก็เพื่อข้ามเกาะก็ควรเป็นเรือที่ค่อนข้างมีแรงกระทบกระเทือนน้อยนะคะ หรือหากว่าต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางทางรถยนต์เป็นเวลานาน แนะนำว่าจะต้องมีการพักเป็นระยะระยะนะคะ แต่ถ้าหากว่าอายุครรภ์มากแล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ ยิ่งช่วงใกล้คลอด เพราะว่ามีโอกาสนะคะที่จะเกิดภาวะเจ็บครรภ์คลอดระหว่างเดินทางได้ค่ะ ทีนี้เมื่อมาเล่นน้ำทะเลแล้วมีหลาย ๆ ท่านสงสัยว่าสามารถเล่นน้ำทะเลได้หรือไม่นะคะ ตอบเลยนะคะว่าสามารถเล่นน้ำทะเลได้นะคะ แต่ก็ต้องอาศัยความระมัดระวังอย่างเช่น การถูกสัตว์มีพิษนะคะ อย่างเช่นเม่นทะเลในการที่จะตามบริเวณเท้านะคะ หรือว่าการโดนเศษหินตามหรือว่าหอยตัวเล็กๆเนี่ยบาดนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ตั้งครรภ์สามารถเล่นน้ำทะเลได้นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้นะคะเป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่น ๆด้วยนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งกันไปด้วยบรรยากาศริมชายหาดนะคะคุณแม่